สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง กระติ๊บขอบคุณเบิร์ดไว้ใจสานต่อเจตนารมณ์แตงโม สักเลข 13 วันเกิดและแมวสุดรัก กระติ๊บ ขวัญกรเผยเรื่องบังเอิญที่ทำให้ได้สักให้เบิร์ดอีกฝ่าย โดนช่างที่เป็นเพื่อนปฏิเสธ 5 คนก่อนมาจบที่ตน ลั่นแตงโมนิดากำลังจะมานัดสักกับตน แต่เกิดเรื่องเสียก่อน ขอบคุณเบิร์ดสานต่อเจตนารมณ์ขอบคุณที่ไว้ใจ หลังจากที่โชว์ฝีมือสักเลข 13 ซึ่งเป็นวันเกิดของแตงโมนิดา นางเอกสาวผู้ล่วงลับลงบนไหล่ด้านขวาของเบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ ล่าสุดเบิร์ดเทคนิคยังได้กลับมาสักลายใหม่เป็นรูปแมวสุดที่รักของแตงโมอีกครั้ง โดยกระติ๊บ ชวันกร วัฒนพิสิทธิ์กุลได้เปิดใจว่าเป็นความบังเอิญที่สุดประทับใจ และขอบคุณที่อีกฝ่ายไว้ใจตน จริงๆวันนั้นเขาไม่ได้อยากได้กระติ๊บสักนะ เขาโทรหาช่างสักที่เป็นเพื่อนเขา5 คน แล้วไม่มีใครว่างเลย เขาก็เลยโทรหากระติ๊บว่าอยากสักวันนี้เลยเป็นเลข 13 ตอนนั้นก็เป็นอารมณ์จะนอนแล้ว เขาก็บอกว่าพี่หาคนไม่ได้เลย กระติ๊บก็เลยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นขอเวลาแป๊บนึงแล้วก็มาสักให้เขา เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาพูดกับเพื่อนว่าถ้าเขาได้คนสักเป็นกระติ๊บนะ มันจะตลกมากๆเลย เพราะเพื่อนที่เป็นช่างสักเขามีเยอะ แต่ก็ดันเกิดขึ้นจริง เพราะเขาไม่ได้คิดว่าจะสักกับเราตั้งแต่ทีแรก เพราะน่าจะเป็นเพื่อนเขามากกว่า ก็5 คนกว่าจะถึงกระติ๊บไง เขาไม่ได้เล็งเราไว้ แต่ก็กลายเป็นเรื่องบังเอิญที่เพื่อนเขาไม่ว่างเลย ถ้าได้กระติ๊บนี่คือฮาเลยนะ แล้วก็ฮาจริง เพราะเราเดินว่างพอดี เผยเบิร์ดบอกแตงโมกำลังจะติดต่อมาสักกับตน อยากทำตามเจตนารมณ์แทนแฟน เขาเคยพูดว่าพี่แตงโมอยากสักกับกระติ๊บมากเลยนะ ตอนนั้นพี่แตงโมก็กำลังจะติดต่อมาว่าอยากสักกับกระติ๊บ แต่ก็ดันเกิดเหตุก่อน วันนี้พี่แตงโมก็คง ไม่ได้สักกับกระติ๊บแล้ว พี่เบิร์ดเขาเลยอยากทำตามเจตนารมณ์แทนพี่แตงโม คือเขาจะเป็นคนมาทำ ครั้งนั้นเป็นเลข 13 เพราะเป็นวันเกิดพี่แตงโม ก็เลยอยากทำ คิดในใจจะรอดไหม แต่ขอบคุณที่ไว้ใจนะ ตอนนั้นก็คิดในใจว่าจะรอดไหม เพราะเป็นงานถมซึ่งเราไม่ถนัด และเป็นที่หัวไหล่ด้วย แต่ก็ผ่านไปได้ เขากลับมาสักอีกครั้งเมื่อวันนี้ เมื่อวานนี้วันที่ 23 มิถุนาก็ขอบคุณที่ไว้ใจ อย่างไรก็ตามในคืนวันที่ 23 มิถุนาเบิร์ดได้โพสต์รูป IG ส่วนตัว Stoner BKK เป็นรูปรอยสักบนแขน ซึ่งเป็นรูปบ๊วย แมวที่แตงโมและเบิร์ดรักมาก พร้อมกับข้อความว่า Thank for you #กระติบ ช่างติ๊บ ช่างบอล ขอบคุณร้านเทพ BKK Ink Tattoo Studio ขอบคุณที่บันทึกความทรงจำดีให้กับผมนะฮะ ขอขอบคุณข่าวจาก MGR Online ฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ